สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วจะพาทุกๆคนมาดูความสวยสดใสของดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เขาใช้ชื่อว่าผีเสื้อแสนสวยจ้า ป้าแป๋วว่าลักษณะของเขาเนี่ยก็เหมือนผีเสื้อจริงๆด้วยเนาะ มีปีกมีหนวดมีหาง ลักษณะเหมือนผีเสื้อจริงๆด้วยจ้ะ เนี่ยเขาเป็นดอกไม้ที่มีสีขาว แกมน้ำเงินอมม่วงเนาะ สวยงามมีเสน่ห์มากๆเลยจ้ะ เห็นไหมตอนที่ป้าแป๋วกำลังถ่ายคลิปอยู่นี่ ก็มีเจ้าแมลงแสนสวยมากินเกสรของผีเสื้อแสนสวยด้วยจ้ะ นี่ เพราะว่าสวนของป้าแป๋วเป็นสวนที่ปลอดสารเนาะ มวลหมู่แมลง เหล่านกกาก็เลยชอบมาหากัน ผีเสื้อแสนสวยเนี่ยเขาออกดอกเป็นช่อ อยู่ตรงปลายยอด อยู่ตรงปลายกิ่งนะจ๊ะ ลักษณะช่อดอกเป็นแบบนี้ ออกดอกรวมกันเป็นช่อเลย แต่ว่าเขาจะบานไม่พร้อมกันทั้งช่อนะ ออกดอกดีออกดอกตลอดปีเลยจ้า ไม่ว่าจะหนาวร้อนฝน ผีเสื้อแสนสวยก็จะออกดอกให้ทุกๆคนได้ดูกัน แต่พอดีเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ลมทางบ้านป้าแป๋วแรงมาก มีแต่ลม เขาก็ประกาศเตือนพายุฝน แต่บ้านป้าแป๋วได้แต่ลมจ้ะ ก็เลยพัดพาเอาผีเสื้อแสนสวยของป้าแป๋วเนี่ย บินไปหมดเลยจ้ะ บินไปหมดเลย หลงเหลือไว้กระหล่อมกระแหลม ให้ป้าแป๋วพอได้ถ่ายคลิปให้ทุกๆคนได้ดูกันเนาะ กระหล่อมกระแหลมยังไงก็ยังมองเห็นความสวยสดใสอยู่จ้ะ นี่ ลักษณะดอกของเขา ผีเสื้อแสนสวยเนี่ยเป็นดอกไม้ที่กินได้นะจ๊ะ เป็นดอกไม้ที่กินได้ และค่อนข้างมีราคาด้วย เพราะว่าเขาจะนำใส่กล่องเนาะ แล้วก็ไปตียี่ห้อตีตาของเขา แล้วเขาก็จะขายในห้างจ้ะ ตามตลาดทั่วไป ตามตลาดนัดบ้านเราอะไรอย่างงี้น่ะ ไม่มีดอก เขาไม่มีขายจ้ะ เขามีขายในห้างนู่นเด้ กล่องนึงก็หลายตังหลายบาทอยู่จ้ะ ผีเสื้อแสนสวยเป็นดอกไม้กินได้ เขาก็จะเอาไปทำหลากหลายเมนู หาวิธีการกินของเขาเนาะ อย่างเช่นเอาไปแต่งหัวจานในสลัด หมูสลัดปลาสลัดอะไรของเขานี่แหละ หรือแม้แต่ว่าเขาจะนำผีเสื้อแสนสวยเนี่ยจ้ะไปปรุงเป็นสลัด ก็คือตัวผีเสื้อแสนสวยเนี่ยก็จะอยู่ในจานที่เราจะกินกัน เขาจะใส่รวมกับผักชนิดอื่น หรือเขาก็จะมียำดอกไม้อะไรแบบเนี้ยเนาะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินที่เขายำดอกไม้กินกันตามร้านอาหาร ตามร้านอาหารเขาก็จะทำหลากหลายเมนู เพื่อที่ว่าจะให้ดอกไม้เนี่ยจ้ะกินได้แล้วก็กินง่ายเนาะ ต้นผีเสื้อแสนสวยเนี่ยจ้ะ เขาขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งนะ ปักชำกิ่ง แต่ว่าป้าแป๋วว่าก็ยังไม่ค่อยเห็นเขาปลูกกันเท่าไหร่ น่าจะยังไม่เป็นที่แพร่หลายเนาะ แต่ป้าแป๋วหลงใหลในผีเสื้อแสนสวยนี่เขามานานแล้วจ้ะ หลงใหลมานานแล้ว แล้วก็ปลูกเขาไว้สักระยะหนึ่งใหญ่ๆ นานๆ คันแหละ แต่ที่นี่น่ะ ป้าแป๋วก็นึกได้เลยนี่ ก็เลยพาทุกๆ คนมาดูกัน ดอกไม้ที่แสนสวยงาม ป้าแป๋วขออนุญาตใช้เสียงภาษาที่ใช้อยู่ในทุกๆ วันเนาะ เพราะว่าบางทีป้าแป๋วใช้ภาษากลางแล้วมันก็ เขาเรียกว่ากระตักกระเติ้น เขาเรียกว่ามันพูดไทยเด้ง พูดภาษากลางเด้ง มันผสมปนเปกันไป ที่นี่ก็เลยขออนุญาตใช้ภาษาสำเนียงที่ว่าใช้อยู่ในทุกๆ วันเนี่ยจ้ะ จะได้ช่วยกันสืบสานด้วยเนาะ ป้าแป๋วเป็นคนโคราช แต่ว่าสำเนียงของป้าแป๋วเนี่ย อาจจะยังไม่โคราชจ๋าเท่าไหร่ เพราะว่าโซนทางบ้านป้าแป๋วนี่มีผู้คนทางภาคกลางมาอยู่เยอะ ก็ฟังกันก็พูดกัน ผสมปนเปกันไปจ้ะ ก็เลยได้ออกมาเป็นสำเนียงที่ทุกคนได้ยินกันเนี่ยเนาะ ป้าแป๋วขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ป้าแป๋วมีอะไรดีๆ ป้าแป๋วก็จะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ดูคลิปของป้าแป๋วคนบ้านสวนแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าแป๋วเนาะ คนบ้านสวน จะได้มีกำลังใจในการนำเสนอข้อมูล เล่าสู่กันฟังในทุกๆ เรื่อง เรื่องราวของเกษตรผสมผสาน แบบปลอดสาร ตามภาษาป้าแป๋วนี่แหละ ตามสไตล์ป้าแป๋วนี่แหละ นี่จ้ะ ป้าแป๋วส่งผ่านความสุข มาสู่ทุกๆ คนด้วยหน้าจอมือถือเนี่ยเนาะ ขอให้ทุกๆ คนมีความสุขสดใสในชีวิตประจำวัน ขอให้ทุกๆ คนผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดีนะจ๊ะ และพบกันคลิปหน้านะ ติดตามป้าแป๋วคนบ้านสวนด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า